I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love, my summer love.
แดดดีดีจ้ะเบิ่งเห็ดขาวๆบ่จ้าเพิ่นเฮ็ดไว้ให้อันสัตว์เลี้ยงสัตว์นะจ๊ะ เส้นทางไปเก็บเห็ดจ้ะ งามเนาะบ้านเมืองเขาเจ้าก็ได้ ป่าสวยนะคะ เขาเจ้าดูแลป่าดี ยุ่งหลายจ้ะขอมขอมยุ่ง เบิ่งได้อจ้ะยุ่งบินตอมหัววืนวืนอยู่ เห็นปะคะ ได้ขอมไว้อันนี้กันอันฝนกันยุ่งเนาะค่ะเนาะ เข้าป่าป้องกัน รัดกุมขนาด ต้องต้องเป็นจังซี่เลยจากการเดินป่า ต้องป้องกัน ไม่ได้ฉีดยากันยุงแต่ว่าป้องกันแบบอันจังซี่กับคลอดอะไรอยู่ด้วยจ้ะ เบิ่งสิผ้าเบิ่งอันนี้จ้ะก่อนก่อนสิเขา คือต้นผักอีเลิศเนาะแต่ว่าแห่งเป็นเอ่อหญ้าเอ็นยืดนะจ๊ะงามคักสูงงาม สูงงามคักเนี่ย หญ้าเอ็นยืดอยู่บ้านในต้นเตี้ยๆอยู่นี่ต้นบักใหญ่นึงเห็นบ่ คือใบผักอีเลิศแต่ว่าเป็นหญ้าเอ็นยืดนะจ๊ะกำลังเป็นดอกโอ้ยเบิ่งดูยุง ยุงหายคักหายแน่จ้ะเบิ่งดูเบิ่งดู ไปจ้ะเข้าไปป่า พามาเบิ่งน้ำผุดนะจ๊ะโอ้ยยุงหลายคักจ้ะ ใสติ่งลิงจ้ะ นะคะ เสียงน้ำไหลได้ยินปะคะ อาจจะไม่ได้ยินหรอกเนาะ น้ำผุดนะคะ แล้วเขาก็กรองน้ำน้ำจากธรรมชาตินะคะ หลายล้านลิตรต่อคืนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ น้ำผุดจากธรรมชาติ โอ้ยยุง หายคักจ้ะหายคัก อันนี้ก็เป็นแบบว่าในตรงนั้นสมัยเก่านะร้อยกว่าปีนะพันแปดร้อยกว่ากว่านะคะ เห็นไหมคะน้ำผุด แล้วอันนี้ไหลเขากรองนะคะ ดื่มได้นะจ๊ะ นี่ตรงนี้สามารถดื่มได้เลยน้ำที่มาตรงนี้นะคะ นี่ โอ้ยยุง นี่ค่ะ เป็นน้ำผุด อันนั้น อันนั้น อันประปาอยู่ท่านผุดโอ้ยยุงหลายอีหลีเด้อจ้ะให้เบิ่งหน้าเด้อจ้ะคุณน่ะ ยุงหลายค่ะอีหลีเด้อ บ่รู้ว่าเห็นบ่ นี่ค่ะ ได้ใส่ถุงมือจ้ะ มีเก็ตมีกู เห็นปะคะ อันนี้เป็นน้ำผุด ไหลลงมาได้ใส กรองใสดื่มได้นะคะ เขากะ อันนี้นะคะ Varsågod att prov prov smaka vattnet น้ำดื่มนะคะ Du vill dricka pappa Man kan dricka โอเค ยุ่งหลายหลายป้าป๋าไปละ นี่ค่ะ ไหลตลอดนะคะ ไปทาลวดทายุลวดลวดแล้วสิไปย่างไปเบิ่งจักหน่อยนะคะ
Det var ingenting där nere.
ไหนไหน Jag ska gå dit bara. Gå och titta på ta bin, ta film bara älskling. สวยงามมากนะคะ ยุ่งนะคะ บินส่วนซานส่วนซาน เดี๋ยวสิไทยเห็น ยุ่งตอมจ้ะ เที่ยวก้อนมาเนี่ยเห็นป่านะคะ อันนี้เป็นน้ำผุดจ้ะ น้ำผุดอยู่ที่สวีเดนนะคะ โอ้ย สังเกต โอ้ย หลายหลายค่ะค่ะ เห็นว่าบินเมื่อนพุ่นพานพุ่นพานอยู่ หายก็เสือ ใส่ถุงมือเอาได้จ้ะ ที่ตนาที่เปิด ป้องกันยุง ป้องกันยุง ไม่รู้ว่าเห็นปะคะ หอยคัก อันนี้เจาะบ่ได้นะคะเนี่ย ใส่ถุงมือพร้อม อันนี้คือน้ำผุดนะคะ ผุดขึ้นเองตามธรรมชาติจ้ะ อัน แล้วผู้ใดอยากกินน้ำเขามีน้ำให้ใบให้เลยนะคะ นี่ ทายเป็นรอบนึงแต่ว่าก็ทายอีกเพราะว่ายุ่งกวนก็จำว่าได้ทายอย่างสับสนคือกันจ้ะ น้ำไหลมาจากตรงนี้นะคะแล้วจะก็ จะมาตรงนี้นะคะ นี่ เห็นปะคะ นี่ สามารถดื่มได้จ้ะ จะตกนะ นี่ค่ะ นี่ไหลลงมา กรองมาแล้วนะคะอันนี้ตรงนี้กรองเรียบร้อยนี่ใต้ดินกรองมาใบไม้ไปยังตรงนี้คือเขากรองแล้วนะคะนี่ นี่ห้อยไหลจวดจวด นี่ออกมาจากตรงนี้นะคะน้ำ นี่มาจากตรงนี้ เห็นปะคะใสคักน้ำก็เลยใสคัก โอ้คนเดิน เห็นปะคะ นั่น เป็นห้อยเป็นห้อยที่ไหลไปนะจ๊ะ ไหลค่ะ ไหลจวดจวดนะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยยุงกัดข่อย ยุงกัดข่อยแต่ว่าข่อยก็อยากทายมาให้หมูเจ้าเบิ่งเขา เบ้าก็บ่ได้ไหมเบิ่งดู ลายค่ะอีหลียุงเข้าปาก ขนาดใส่แบบรัดกลุ่มได้จ้ะ ใส่แบบชุดแบบรัดกลุ่มเห็นปะ อันนี้เป็นเสื้อกันฝน ยุ่งกับบ่เขาได้มันตอมมือเนาะก็เลยได้ใส่ถุงมือเห็นปะตอม มันรู้เห็นปะ บ่รู้มันเข้าข้อบ่ ไปแล้วจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นอีก คิดว่ามีป่านะคะ หรือเสียงป่าบอน เห็นหยาบหยาบอยู่นะจ๊ะคิดว่าป่าบอนเด้อ เห็นป่าอัมบูเรไหม ปีที่แล้ว ตัวน้อยๆดอกบ่ตัวใหญ่ โอ้ยมีเลยจ้ะปลาขาวปลาขาว บ่รู้เสียนบ่เด้อ นั่นจ้ะนั่นจ้ะ มีป่าด้วยจ้ะมีป่า อยู่ในน้ำผุดน้ำผุดบ้านสวีเดนมีป่าไหมจ้ะ เห็นบ่มาจ้องเบิ่งเฮาเห็นบ่คะ นั่น โอ้ยยุงกับพ่อยุงอยากทายให้หมู่เบิ่งอยากทาย เห็นบ่คะ บ่รู้ปัญญาไปไกลๆแล้วสิตื่นบ่ป่าก็ได้ เอาไปใส่ละ เอาไปเสี่ยงไปรีอยู่ใส่ละลูก ไปอยากโซ่ อันนี้ตัวน้อยๆ เอาเขียดก็มีบัดนี่ตัวโดดลงจากมูนี่บ้างค่ะนะนั่นพุงปลา นั่นค่ะ ปลาลอยอยู่ในน้ำผุดนะคะ เพราะว่าเห็นแล้วบอลหยาบหยาบนะอีกตัวหนึ่งมาอีกแล้ว อันนี้มันอัมโบราบางหันเป็นปลาขาว สองตัวจ้ะ ปลาขาวบ่ เห็นสองตัว คู่กันเด้อ บ่รู้ว่าสิเห็นบ่ นั่นจ้ะ น้ำใสติ่งหลิงคักจะให้พี่น้องเบิ่งน้ำจ้ะ นั่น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 เพิ่น ตื่นกัน จิกกันจิกกัน กวนน้ำ ตรงนั้นก็เป็นบ้านหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าๆนะคะ เมื่อร้อยกว่าปี ก็มีผู้อาศัยอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ก็ ก็ให้เป็นของเอ่อ อุทยานแห่งชาติเนาะ เป็นสงวน อันนี้เขาก็ซักผ้าเนาะ มีคนมานะคะ คนมาเที่ยวลูกเด็กเล็กแดงมา เต็มอยู่ อันนี้ฮะปลา สองตัวนี่ปลาสองตัวนี่ ฟิสฟิส บรรยากาศน้ำเป็นจังสิละสะสม เนาะนี่ ไปใส่ละ ลี่อยู่ใส่ มีตัวหนึ่งยังสู้อยู่ตัวหนึ่งสู้อยู่ สวยสวยเลยค่ะ เห็นว่าคนกับยางนะคะคนกับยาง คนเดินดูแต่เขาทำ เป็นทางใหม่เนาะเขาเจ้าบ่ได้ใส่ปูนคือบ้านเขาเขาเจ้าอนุรักษ์ธรรมศาสตร์ ขันพังเขาเจ้าก็สมแซม ให้อยู่แบบเอ่อ ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะคะให้เห็นเป็นอย่างนี้เลย นี่ค่ะ มึงยุ่งดูพี่น้องหายคักหายแน่ สังเกตยุง ยุงต่อม ยุงต่อมข่อย ตะกร้าสิไปเก็บเห็ดยังบ่หอดปลาเห็ดดอกจ้ะป้าป่าก็คือ สิยานแห้ง อันนี้ต้น ใบบัวบกฝรั่ง คือใบบัวบก นี่ค่ะน้ำผุดนะคะอยู่ที่น้ำผุดอยู่ พามาเที่ยวน้ำผุดนะคะผู้ใดมักธรรมชาติกะ เชิญช่องนี้นะคะ กะถึงขันย่ามได้ว่างจากงานกะสิเห็นปะคะยุ่ง นี่ดื้อคักดื้อแน่ ดื้อคักดื้อแน่ คนมาเดี๋ยวสิได้ย่างก่อนนะคะ ดา เมื่อก่อนนี่ลึกประมาณห้าเมตรเนาะ เฟมเมตร ตะกี้เห็นปลาเล็กเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคะ เป็นแหนเป็นจอกเป็นแหนแล้วค่ะ มันพืชทั่วไป ที่ไหนมีน้ำก็ที่นั่นก็มี น้ำใสมากใสจริงๆนะคะเห็นไหมคะส่องสะท้อนเห็นข้างล่างข้างบนนี่ข้างล่าง เขียวๆและต้นไม้ก็ข้างบนนะคะ ใสส่องสะท้อนอย่างนี้นะคะก็คนก็ปะปายก็เดินมานะคะ ฟิสก์ ปลานะคะ อันนี้ แต่กี้คนก็เดินไปแล้วนะคะ เนี่ย ทางเขาจะใช้ไม้นะคะ ไอ เพราะว่าที่นี่นี่ใช้ไม้เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าน้ำขึ้นน้ำลงนี่ มันก็จะทำให้เคลื่อนนะคะ แล้วก็หนาวอากาศหนาวหิมะ น้ำแข็งมันก็จะทำให้เคลื่อนลงนะคะ เขาก็ ก็เลยใช้ไม้มันจะ เพราะมันเป็นเมืองหนาวเนาะทั้งเป็นหิมะ ก็มีคนก็ไปไอ เขาก็ไปดื่มน้ำที่เรามานะคะตะกี้นะแล้วก็ไอ้นี่อันนี้เป็นป่านะคะ แต่ว่าไม่รู้จะมีเห็ดหรือเปล่าแต่ว่า ก็ออกมาดูนะเนาะ นะคะ บรรยากาศแบบนี้แหละค่ะ ก็ต้นไม้ต่างๆพืชต่างๆก็เป็นพืชที่เกิดในน้ำนะคะนี่ ป้าป๋าไม่เดินไปป่าป้าป๋าไปรออยู่รถจ้ะ คนยากคนยาก ปลายุ่งกับแมนอยู่ล่ะบอกให้เอาเสือมานั่ม โอ้ป่านะคะอีกนี่ละสองตัวว่ายวนหรือมีแค่สองตัวแต่เขามีลูกอยู่นะคะ อาจจะมีตัวใหญ่เพราะมันดำลงไปในดินได้เพราะว่ามันไม่มันเป็นโคลน